สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเยอร์นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ใน Let's Play ของผมนะครับนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปจับซอมบี้ pigman นะฮะ ดูซิว่าจับยังไงไม่ให้ทั้ง Nether ลุมตีเรานะฮะ นะครับผม โอเค ไป เดี๋ยวเราไปจับมันมาพร้อมๆกันเลยนะ แต่ว่าอันดับแรกครับ name tag ผมยังไม่มีเดี๋ยวผมต้องไปเอา emerald ไปแลก name tag ก่อนนะเนาะ Emerald ต้องใช้กี่ก้อนนะ20ก้อนพอไหม20น่าจะ20ถ้าจำไม่ผิด20นะ20ไปเลย โอเค ตรงนี้น้ำแข็งไม่ละลายนะครับ เพราะมันเป็นตอนกลางคืนอยู่นะฮะ มันจะละลายเฉพาะตอนเช้าเท่านั้นนะครับ โอเค ไปไปไป ไปแลกกับ villager นะครับ อือฮึสวัสดีพวก ขอแลกหน่อย แลก name tag name tag you know โอเค ได้แล้ว แล้วก็ ปิดไว้นะฮะ ปิดไว้ป้าบป้าบ เยี่ยม กลับบ้านครับ จังหวะนี้ เดี๋ยวไป ตั้งชื่อก่อนนะ แล้วก็เอามาใส่ซอมบี้ pigman นะฮะ ตั้งชื่อว่าอะไรเด มันมี Wednesday แล้วใช่ไหม แล้วก็ Thursday ครับ วันพฤหัส กินแป๊บ Thursday เดี๋ยวตั้งชื่อแป๊บ THURSDAY อ่าฮะ Thursday THURSDAY โอเค ไป ผมคิดว่าเราน่าจะพร้อมกันแล้ว ไปที่ Nether สิครับ รออะไร จังหวะนี้ วิธีทำก็คือนะฮะ จับซอมบี้ pigman เดินเข้าประตู Nether portal เพื่อมาที่โลกเราก่อนครับอันดับแรก ซึ่งอย่าเพิ่งไปฆ่ามันนะฮะ อันนี้คือเป็นอะไรที่ ถ้าเกิดไปฆ่ามันนะ เป็นอะไรที่ GG มาก ก็คือ ทำยังไงก็รอมัน <laughs> รอมันอย่างเดียว ขึ้นไป ขึ้นไปพวกนั่นแหละ อือหือสวยงามมาก เฮ้ย เดี๋ยวจะจับลูกมันไป ลูกมันอยู่ข้างบนพอดีนะ เฮ้ยพวกมาทางนี้มาทางนี้ โอ้ไม่มีอะไรล่อมันเลยเว้ย นี่แหมคือถ้ามันอยู่ในบนชั้นนี้เนี่ยมันจะดีมากเลยครับ เพราะว่าผมจะได้จับมันมาได้ โอเคทั้งนั้นทำให้มัน spawn เกิด ทำอะไรไม่ได้ครับ ยกเว้นทำให้มัน spawn เกิด เพราะฉะนั้นผมจะทุบตรงนี้ไว้ก็แล้วกันเผื่อมันจะเกิดนะฮะ ทำที่ว่างให้มันเกิดครับ ผมต้องการมันโอ้โหดูลาวาสังเกตไหมครับว่าลาวาใน Nether นะฮะ มันจะไหลเร็วกว่าตอนอยู่บนโลกนะครับ มันเป็นอะไรที่แย่มากนะ โอ้โหโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว อะไรของมันวะเนี่ย เดี๋ยวอึบอึบอึบ โอเคโอเคได้อยู่ โอเคกินเข้าไปโอ้โหลาวาเอาเรื่องเหมือนกันแฮะโอเคงั้นเอาทำไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะ อ่ะฮะเดี๋ยวผมทุบข้างบนออก ทุบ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 ลาวาอย่าไหลออกมานะเว้ย ลาวาใน Nether เป็นอะไรที่แย่มากครับก็คือมันไหลเร็วมากลองสังเกตดูนะลาวาใน Nether มันจะไหลเร็วกว่าลาวาที่อยู่บนโลกเราครับ สังเกตดูนะมันจะไหลเร็วกว่ากันมากเลย โอ้โหนี่เจอโจทย์แล้วเงยโอ้โหปิดไว้ก่อนเลย โอ้ god เฮ้ยซอมบี้ pigman น่าจะมีตัวใหญ่ป่ะผมอยากได้ตัวใหญ่ผมไม่ได้อยากได้ลูกมันหรือว่าลูกมันไปก่อนดีเนาะ <laughs> เอาลูกมันไปก่อนไหม ฮะเอาไงดี แต่ว่าถ้าจับลูกมันก็คือได้ตอนนี้เลยนะแต่ว่าถ้ารอตัวใหญ่ก็รอมันขึ้นมาชั้นนี้นะครับผมจะได้ดันมันเข้าตรงนู้นถ้าเกิดผมไปตีมันใช่ไหมมันมากันเป็น10แน่นอนผมบอกเลยนะ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมออกห่างตรงนี้แล้วก็ให้มันเกิดแล้วเนาะ อือฮึ รอเท่านั้นที่ครองลูกครับ อยากได้ pigman ก็ต้องรอแหละนะ นี่ pigman ก็เกิดบ้างไม่เกิดบ้างนะครับอยู่แถวนี้ จะว่าไปทางนี้ผมยังไม่เคยไปใช่ปะ แล้วมันมีไอ้บล็อกที่เป็น magma block หรือเปล่าแถวนี้ ลงไปดูไหมลงไปดูแล้วเสียหายไหมเนี่ย โอเคไม่น่าจะเสียหาย ป้าบ magma block นะอยากเจอมากเลยนะ แต่มันบ่มีมันทำไปได้จังไดมันบ่มี magma block นี่ นี่ครับ magma block ไม่เห็นเลย God damn it มันอะไรกันวะนี่ โอ้ยเสียเลยที่เซ็งนะ ดูดิ magma block ไม่เกิดเลยครับ ขอบคุณมากไหมครับถ้าผมปาไปผมจะตกลาวาไหมอะลองคิดดู <laughs> เสียงดีไหมวะ เอ้ยเอามาเอาไหมเอาไหม อ่ะสักหน่อยสักหน่อยอึบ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 โอ้คือ เพื่อตามหา magma block เลยนะเนี่ย แต่มันมีให้ผมก็ดีหรอกมันไม่มีเลย โอ้ยรังแกกันชิบหายอะไรพวกนี้ ปาไปตรงนู้นโอเค อ๋อตรงนี้เป็น Nether เหรอแสดงว่ามันต้อง ออกห่างสักหน่อยนะผมคิดว่าน่าจะเจอในไม่เร็วไม่ช้านี่ก็นะประมาณนั้นแหละ โอเคกลับไปกลับไปคิดว่าผมจะปาถึงไหมไม่รู้ครับแต่ที่รู้ปาไปก่อนทำมุม45องศานะฮะมันจะปาไปได้ไกลที่สุดนะฮะมุมนี้ ทำมุม45แล้วก็ปาขึ้นไปโลดนะ โอเคเราต้องปีนขึ้นไป ไปขึ้นไปเลย ขึ้นไปถูกที่ไหมเนี่ยโอ้ยังต่ำไปยังต่ำไป ผมอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่น่าลงมาเลยเอาจริงๆเถอะ โอ้ยเดินบน soul sand ก็เดินยากอีกครับ คือขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมเอาอาหารหมด what the โอ้ย ผมลงมาตรงไหนวะตอนนั้น โอ้ย god damn it มันอะไรกันวะนี่ ปราสาท Nether อยู่ตรงนั้นโอเคไม่น่าจะหลง พาขึ้นไปตรงนี้อย่าโดน pigman นะขอร้อง โอเคไม่โดนครับ เฮ้ยติดมันติดอะไรเนี่ยมันติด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 เลยเหรอ มันก็ยังจะเล่นอีกนะ เฮ้ยกลับไปดูดิว่า pigman เราไอ้นั่นหรือยังครับ ไปดูไปดูไปดูเราต้องดูอ่ะเอาไก่มาปล่อยที่ Nether หน่อย <laughs> โอ้เลือดเหลือน้อยว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ภารกิจของเราก็คือดันมันเข้าไปแล้วมันจะ warp ไปที่โลกเราทันที ฮะยังไม่เกิดอยู่ล่ะ เฮ้ยพวก เดินไปหน่อยได้ไหม เดินไปหน่อยได้ <laughs> โอ้ย โอเคมันไม่ยอมมาเกิดตรงนี้เลยเว้ย อะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมกลับไปโลกไปเติมอาหารก่อนแป๊บนึงนะ โอเคโอเคโอเคโอ้โหเดินไม่ได้เลยเห็นไหมไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลย เดี๋ยวขอไปเติมอาหารกันครับแป๊บนึง <laughs> เดินช้ามากถ้าเดินแบบนี้ จากระยะทางไกลนะโอ้โห เลยที่ GG เพราะทำไม pigman มันจับยากอย่างนี้วะนึกว่าจะจับง่ายๆเองครับ โอ้ย เซ็งมาก ไหนดูสิ God damn it มันอะไรกันวะเนี่ยแต่ว่าผมว่ามัมมี่น่าจะจับง่ายอยู่นะครับเพราะว่ามันตอนเช้ามันไม่โดนแดดเผาไง ประมาณนั้นนะตอนเช้าไม่โดนแดดเผาก็เป็นอะไรที่ดี ไอ้พวกเดินขึ้นมาอีกเดินขึ้นมานั่นแหละเดินขึ้นมาชั้นนี้หน่อย เร็วดีเดินขึ้นมาชั้นนี้หน่อยเนาะ ขอสักตัวเถอะมันไม่ยอมเกิดเลยเนาะ โอ้โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอโอ้โหเดินขึ้นมาขอบคุณ thank you so much ไป ไปเลยไปเลยดาบ enchant ด้วยขอบคุณ ไปไปไป skeleton ถ้าจำไม่ผิดนะผมก็จับธนู enchant นะใช่ไหม อ่าฮะตัวธนู enchant ครับ เฮ้ยพวกอย่าเพิ่งไปมาทางนี้โอ้มันผิดทางมันผิดทางแล้วทางนั้นผิดทางเดินมาทางนี้ ต้องดันไปทีละนิด โอเคไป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 เร็ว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  แบบนี้มองไม่เห็นครับดันแบบนี้ก็แล้วกัน โอเคไปพวกเร็ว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  เข้า Nether portal นะจ๊ะ เร็ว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 อย่าเดินลงไปบล็อกอื่นนะเว้ยขอร้อง Come on man come on man เข้าไปเลยเข้าไปเลยนั่นแหละสวยงามไปแล้ว <laughs> โอเคได้แล้วครับขอบคุณขอบคุณสวรรค์ ถึงเวลาแล้วสินะ ว่าไปโลด pigman ไม่โดนเผาใช่ไหมตอนเช้าก็น่าจะใช่นะฮะ โอเคโอเคอย่ากลับไปนะขอร้องได้มาทั้งทีแล้วอย่ากลับไป อย่าไปใกล้ Nether portal โอ้ยมองไม่เห็นเลยเว้ยโอ้โหแคคตัสบังครับเอ้ยไม่ใช่แคคตัสมันอะไรวะเนี่ยมัน sugar cane นี่หว่าแคคตัสมันไอ้นะครับกระบองเพชร โอเคพวกเอามือเปล่าตบหนึ่งครั้งอีเพื่อนไม่เห็นนะฮะเพราะว่าเราอยู่บนโลกนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออน้องหมาอย่ากัดมันนะเว้ยน้องหมาอย่ากัดนะขอร้องในเมื่อมันไม่ตบเราน้องหมามันก็ไม่กัดครับ อ่าฮะ come on man ไม่โดนแดดเผาเป็นอะไรที่ GG เยี่ยมยอดผมได้เตรียมกรงขังไว้รอแล้วแหละไม่ต้องห่วงครับ โอเคน้องหมาอย่าเพิ่งยุ่งนะจ๊ะ ไปแล้ว โอเคโอ้ได้ตัวหนึ่งแล้วเฮ้ยน่าผมจะยา speed มันด้วยว่ะแต่ไม่ต้องยา speed มันก็วิ่งเร็วอยู่แล้วเปล่าวะ ไม่รู้ครับน่าจะประมาณนั้นอีอี อีอีด้วย come on man ต้องลากมันไปที่พิพิธภัณฑ์ครับแถวพิพิธภัณฑ์มันไม่มี Nether portal น่าผมจะสร้าง Nether portal เนาะ สร้างแป๊บเดียวเดี๋ยวว่าค่อยถอนออกก็ได้ว่ะ <laughs> แล้วมันลากมาทำไมวะจากบ้านเนี่ยโอ้ขี้เกียจ โอเคไม่เป็นไรผมคิดไม่ถึงครับเอาเป็นว่าลากจากบ้านไปก็ไม่เสียหายนะ ก็ไม่เสียหายนี่ Come on man เร็ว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  Pigman นี่ก็คือแตะต้องไม่ได้เลยนะถ้าแตะนี่มันมาทั้ง Nether ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราแตะบนโลกของเรานะฮะ เป็นอะไรที่ดีมากก็คือเพื่อนมันจะไม่รู้นะฮะ เพราะว่าเพื่อนมันไม่สามารถมองผ่านประตูมิตินั้นได้นะครับ เป็นอะไรที่ดี ฟาร์มทองก็ไม่ค่อยได้ไปเลยนะฮะณจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนคลิปหน้าอาจจะพาทำฟาร์มไว้นั่นก็ได้ ฟาร์มตกปลาอัตโนมัตินะฮะนะครับ ซึ่งผมไปดูมาแล้วนะครับ คุณสตีฟคุง <laughs> เขาทำนะแล้วผมอยากทำตามนะ เห็นเขาบอกว่ามันจะได้ mending ด้วย เป็นอะไรที่อยากได้อีกแล้วนะ เดี๋ยวผมทำ <laughs> เดี๋ยวผมต้องไปดูแล้วไป ทำไว้ใน Let's Play แล้วเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าไม่แน่ครับ คลิปหน้าก็อาจจะพาทำนะฮะ อ่าฮะ มา เดี๋ยวให้เครดิตไว้ด้วยก็แล้วกันนะเนาะ ประมาณนั้น Come on man เร็ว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  มา เร็วสิเร็วสิ โอเค ตอนเช้า มันไอ้นั่นนะเข้าใจไหม เฮ้ย เร็ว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  โอเค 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 น้ำแข็งอย่าละลายอ่ะ ต้องเดินแบบ moonwalk ครับ <laughs> moonwalk เลยเหรอ โอ้โหดูมันมาเร็วจัง ใจเย็น โอเค แบบนี้ก็ได้นะ อย่างนี้ก็ได้เหรอ ก็ได้สิ โอ้โห โดนตบมัน ใจเย็นพวก เราแค่สะกิดนายเฉยๆ มาเร็ว ถึงพิพิธภัณฑ์ละ มา ชั้น2ก็จะเอาเป็นจัดแสดงไอของอะไรดี ของพวกไอเทมนะฮะ ไอเทมที่หายาก ก็เช่นปีก ปีก แล้วก็เห็นน้องๆบอกว่ามันใช้หนังวัวซ่อมได้แต่ผมยังไม่ซ่อมนะฮะ ถ้ามัน enchant mending ใส่ได้จะดีมากเลยนะ ก็คือมันจะไม่ได้ไม่ต้องซ่อมไง เสียเลเวลนะ ประมาณนั้น เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมพาทำฟาร์มตกปลาอัตโนมัติก็แล้วกันเนาะนะครับ เพื่อที่จะแบบใช้ปั๊ม mending ได้ด้วย เห็นคุณสตีฟคุงว่านะ ทำให้ผมนี่โคตรอยากได้บอกเลย นะ โอเคพวกเข้ามา เข้ามาสิ นี่มันเหมือนบั๊กอะไรหรือเปล่า หรือมันไม่ใช่บั๊ก I don't know โอ้โหโดนทุบเลย โอ้โหใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็น ปึ๊บโอเคโอเคใจเย็นพวกอ่าฮะประตูปิดเรียบร้อยนะเยี่ยม โอเคครับ ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวผมทุบเปิดทางมันก่อนนะ โอเคครับ มา ใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหมันรีบจังเลยอย่ารีบสิ รีบล่ะ เฮ้ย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  โอ้ยใจเย็นพวก ภารกิจของเราวันนี้จับพิกแมนให้ได้หนึ่งตัวก็เป็นอะไรที่ GG แล้วครับ มา come on เร็ว ผมว่าน่าจะได้แล้วแหละ ป้าแบบนี้ออกไม่ได้เยี่ยมขอบคุณ โอเค ขอบคุณมาก ทำอะไรเราไม่ได้นะสิโอ้ <laughs> ทุบนี่ปิวเลยนะ เดี๋ยวใจเย็นพวกใจเย็นเพื่อนฝูงโอเคเรียบร้อย ผมได้มาแล้วอีกหนึ่งตัวนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวผมใส่นี้มันก่อนป้าบ Thursday วันพฤหัสบดีนะฮะ แล้วก็ Friday เนาะถัดไปนะ แต่ก็ยังไม่รู้เลยครับจะจับตัวอะไรแต่ผมอยากจับมัมมี่มากเลยนะ อยากจับมากแต่ว่าผมต้องไปลากมันนะตั้งแต่ทะเลทรายเนี่ยดูดิ แต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าได้ไปเที่ยวด้วยกันแล้วกัน <laughs> เที่ยวด้วยล่ะ ไปเข้าไปเลยเอ้ามันไม่ยอมเข้าเลยเว้ย มอนพวกโอ้โหมาทางนี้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  เอ้ามันไม่ยอมมาเลยเว้ย มาทางนี้เนี่ยมาทางนี้ โอ้ ขอบคุณ ปิดไว้เลยแล้วกันนะปิดไว้เลยได้ไหม โอเคปิดไว้เลยแต่มันก็ยังจ้องผมอยู่นะ โอ้ยังไงกับไอ้หมอนี่ดี เข้าไปผมกลัวมันตายอยู่ทุบมันบ่อยๆแต่ว่าพิกแมนมันตายยากใช่ไหม เท่าที่ดงที่ดูไว้ โอเคไม่น่าจะเห็นผมแล้วมันตอนนี้ก็รอให้มันเดินไปตรงกลางครับแล้วผมก็จะอุดมันเลยนะ ป้าบโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้จะใส่ได้ละโอเคได้แล้วขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณมาก อ่าฮะ เยี่ยม ป้าบ โอเคครับ โอเคเป็นอะไรที่แจ่ม ป้าบปิดไว้อ่าฮะ ได้มาแล้วอีกหนึ่งตัวครับสะสมไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็เต็มพิพิธภัณฑ์เองครับ อ๋อ creeper ว่ายังไงฮะอยากได้ชา creeper ว่ะโอ้โห เซ็งอีกแล้วนะน่าจะได้เนาะ นะครับ โอเคครับผมนะก็ ยังไงก็นี่ก็ได้ซอมบี้ pigman มาแล้วนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมพาทำ ฟาร์มตกปลาอัตโนมัตินะฮะเดี๋ยวผมขอไปเรียนรู้แบบวิธีการทำมาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอามาสอนอีกรอบหนึ่งนะฮะโอเคครับผมนะเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมโอเคครับผมนะบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ